สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวพรนะพี่น้อง ซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้มาอยู่ที่เฮือนของน้องไก่ทองนะพี่น้อง ก็คือสิได้มาอัปเดตหั้นแหละเนาะพี่น้องว่าทางช่างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้ตามที่บ่าวพรคิดก็น่าจะสำเร็จนะพี่น้องในการมุงหลังคาบ้านน้องไก่ทองเนาะ สำเร็จบ่าวพรก็สิได้จ่ายค่าช่างให้เพิ่นนะพี่น้อง ก็คือค่าช่างทั้งหมดนะพี่น้อง 10,500,000 กีบนะพี่น้อง หลังจากนั้นถ้าว่าเพิ่นมุงแล้วบ่าวพรก็สิได้จ่ายเพิ่นเนาะ ซึ่งทางช่างเพิ่นก็เบิกไป2 ล้าน 5 แล้วนะพี่น้อง 2 ล้าน 5 ถ้าว่าจ่ายเพิ่นไปแล้วบ่าวพรก็สิรวบเงินเนาะพี่น้อง รวบรวมเงินว่าเหลือเท่าใด พอจ้าง พออันใส่เส้นผ้าบ่นั่นนี่เนาะ ก็สิได้มาแจ้งให้ FC ได้รับรู้นำกันนะพี่น้อง ซึ่งเมื่อวานนี่ก็ทางแม่ตู้อยู่ทาง USA เนาะพี่น้อง ออกสังกะสีซอยเนาะ ก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณทางแม่ตู้หลายๆเนาะพี่น้อง ออกสังกะสีซอยเนาะ สังกะสีก็จ่ายไป 8 ล้านกว่าๆนะพี่น้อง 8,290,000 กีบ เมื่อวานนี่ก็ได้เนาะ แต่ว่าราคาช่างก็อยากสูงไปแน่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าขออีกประมาณ 8 ล้านจั่งสิสำเร็จเพิ่นว่าเนาะ 8 ล้านก็คือใส่เส้นผ้า แอ้มผ้า คั่นห้อง เข้าวงกบ เฮ็ดบันได อีหยังประมาณนี้นะ บ่าวพรก็เลยว่าคิดเบิ่งก่อน เบิ่งงบก่อน ไล่งบก่อนเนาะ ว่าพอบ่นั่นนี่หั้นนะพี่น้อง เพราะว่าไม้แป้นนี่ก็ต้อง 100 กว่าแผ่นอยู่แล้วนะพี่น้อง มีแล้ว 130 40 ถ้าว่าสิใส่ผ้าไม้แป้นหั้นนะเนาะ ไม้แป้นนี่ก็แผ่นละ 70,000 หา 80,000 ก็หลายล้านอยู่พี่น้อง สำหรับไม้แป้นเนาะ ส่วนไม้เส้นนี่ก็จักสิพอบ่พอเนาะพี่น้อง ไม้เส้นไม้ 18 นี่หั้นนะเนาะ ต้องเบิ่งอีกทีก่อน มีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็ แล้วก็จ่ายเงิน แล้วก็สิพิจารณาเบิ่งก่อนว่าพอจ้างต่อบ่ หรือนั่นนี่เนาะ เอา โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตัวบ้านกันเลยบัดนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเที่ยงๆเนาะพี่น้อง แดดก็ค่อนข้างจะแฮงเลยทีเดียวเนาะพี่น้อง สังกะสีก็เลือกเป็นสีแดงเนาะพี่น้อง สีเข้มๆแน่เนาะ ถ้าอยู่ในฮ่มแล้วจะเป็นสีมืดๆเนาะพี่น้อง จะเป็นสีแบบนี้ ออกแดดแล้วจะแดงเข้ม
ก็ไปแต่งในสังกะสี แต่ที่น้องคนเราไปเจอกันก็
ตอนนี้ทางช่างเพิ่นก็กำลังไปซื้ออันน็อตมายิงขอบนะพี่น้อง ซึ่งบ่าวพรก็เอาเงินให้เพิ่นไปซื้อ เพิ่นสิยิงขอบ สบายดีพ่อพร
สบายดี
เฮ็ดหยังอันนี้นะ
จักตอก
จักตอกมัดฮั้วบ่
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວນະ. ຫຍໍ້ຊ່ອຍ
ຍໍຊ່ອຍເຂົາເຈົ້າບໍ່?
ພວກຊ່າງຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ.
ໄດ້ຫຍັງກິນທ່ຽງມື້ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ.
ບໍ່ມີຫຍັງບໍ່?
ໂດຍ.
ຈັກຕອກມັດຮົ້ວເນາະ. ເປັນໄດ້ຂົນດິນໄດ້ຫຼາຍປານໃດລະ?
ຂົນດິນກໍຍັງ.
ແບ່ງເວລາເຮັດສວນແດ່ ຂົນດິນແດ່ເນາະ.
ໂດຍ. ເຮັດແຕ່ຕອນແລງ ຕອນເຊົ້າກໍເຮັດແນວອື່ນອີກ.
ແບ່ງ
ແບ່ງເວລາອີກ.
ມື້ນີ້ໜ້າຈະສຳເລັດເນາະ ມຸງ
ມື້ນີ້
ປະມານບ່າຍ 3 ບ່າຍ 3 ຫຼືວ່າ 4 ໂມງພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍຍັງຊິເຊາະ
ກົບພື້ນອີກ.
ກົບຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ.
ຖ້າແລ້ວກໍຊິໄດ້ດຳເນີນການເຮືອນໂຕນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນຂົນເຄື່ອງຂົນຂອງຂຶ້ນມາໄວ້ໂຕນີ້ກ່ອນ. ແລ້ວກໍຊິໄດ້ພິຈາລະນາໃໝ່ນະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິພໍໄປຕໍ່ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດນະ. ໄມ້ນີ້ໄປຕັດເອົາຢູ່ໃສ?
ຢູ່ຫ້ວຍນີ້.
ພໍມີຢູ່ບໍ່?
ພໍໄດ້ຢູ່. ໄມ້ນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ ຊັ້ນ. ອາລູ
ສະບາຍດີນ້ອງນາງ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ຊັກເຄື່ອງບໍ່?
ໂດຍ.
ຕ້ອງອັນນັ້ນເນາະ ຕ້ອງມີແນວຢອງຂຶ້ນອີກ ຈັ່ງອິ້ວສະດວກ.
ໃຄແຕ່ມີຮົ່ມໄມ້ເນາະ.
ເພັດ ຮະ ເບຍຈະຢູ່ເຮືອນບໍ່ ອອກນາ ເຂົາບໍ່ຮູ້ເຮືອນພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະພາໄປຫາເຮືອນພີ່ນ້ອງ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເຮືອນພີ່ນ້ອງ ລາວອອກນາແລ້ວ ເມື່ອໃດບ້ານກໍໄດ້ເນາະ.
ຊ່ວຍ
ນ້ຳມັນແອັດຊັງ
ອັນນັ້ນເປັບຊີ
ນ້ຳມັນລົດໄຖ
ເປັບຊີ
ນ້ຳມັນແອັດຊັງ ເຂົາຈະເອົາປາແດກມາໃຫ້ເຈົ້າ.
ເອົາເລີຍ ຊາດອກໜຶ່ງ
ເພື່ອນໜູ
ນົວດອກ
ແຊງເຮີ້ຍ
ແຊງດອກ
ນົວດອກ ເອກະດອກ ນົວດອກ ນົວດອກ ເອົາ
ຮະ
ອັນນັ້ນເປັບຊີ ເປັບຊີ.
มาเด้อกินส้ม
สบายดี
โอ้ยสบายดีกินส้ม
สบายดีส้มมะขาม
เนาะดีเอ๊ะกินไป น้ำดูไปเลยดิ
กินส้มมะขามป่ะ
โดยมาแม่กิน
เอากินกิน
เดี๋ยวจะอยู่ห้องกูแรมเนี่ย
อยู่ปลากินดูครับ
ได้เมนูยังกินเที่ยงข้าวเที่ยงมื้อนี้
ชอบป่ะ
เมนูเจ้าจากกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงบ่มีหยังเลย
ไปอ่างทองอะไร
ถ้ากินกับจะมาพริกและ กินกับ พริกบ่มีหยัง
ทางดีทางดีเอามาถึงต้องหมด
เนี่ย
จะจ้าได้กันที่อารมณ์
ติเราจัง ได้
ยังเยอะอีกดอก
ก็ตะก็ตันตี บ่ฮู้แนวสิว่า
บ่มีแนวกินเฮ็ดอะไร หาก็บ่ได้
วัวไม่ตะเกียบเนี่ย
เอาใหม่ใหม่
ว้าไปเด้อเด้อเด้อ
รถอันนา รถ 6 ล้อรถ10 ล้อเขาแล่นรถแก่
งามเนาะจากตอก คือว่าเราเคยจักมาตั้งแต่เนาะ
เคยเฮ็ดแต่น้อย
หืม
มาเคยเฮ็ดแต่น้อย
กระซินเนาะ
เนาะ
กุ้มอยู่ได้ปีหนึ่งตอกเนาะ
กุ้มแล้วเอาไม้แกน เขาว่าไม้อ่อนหน่อยมากุ้ม
ไม่แก่นะกุ้มอยู่เนาะ
กุ้มปี
มื้ออื่นหาคนมาเฮ็ดตอนนั้นได้บ่
ตัวไหน
นะต่อเติมตัว
ลือตัวนะฮะ
หาคนมาเฮ็ดเด้อ พออยากเฮ็ดให้มันแล้วไวๆนะ
เนาะ
พอมื้ออื่นทางสร้างก็หยุดดอก หยุดโจะไปก่อน เฮือนหลังนี้นะ มันจะดำเนินการตัวนั้นต่อ เฮ็ดมันแล้วอยู่ไปอยู่ไปแล้วบ่อยากลื้อเนาะ <laughs> ลื้อซอยกันได้อยู่แล้ว
บ่คันบานั้นไปสิเขาเอาลงนี่นะ เขา ใส่ ลือแล้วก็ใส่ตรง
เอานะพี่น้องตอนนี้ทางสร้างเพิ่นกา ได้มุงเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ได้ใส่อันลบนะพี่น้อง ได้ใส่อันลบเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังแต่ขอบข้างนะพี่น้อง หลังจากใช้ขอบข้างก็ถือว่าจบ แล้วก็ได้อาณา กบตัวนี้เพิ่มอีก ทางหน้ากบหมดแล้ว
แห้งกระหู เปียสอบแห้งกระหู
ใส่ขอบข้างจนนั้นก็จบนะพี่น้อง
เอาบัญชีอันเกนู มันมุมอันกันนูชีเด็กเป็น ครับฮันไหนก็ดี ระเลิก
เรือพี่น้องเอ้ย เรือสองแผ่น ตัวที่เรือนี่ก็สิอันเฮ็ดอันนา สมมุติว่ามีงบต่อไปเนาะ เฮ็ดทางบันไดลงพี่น้องเอ้ย เรือสองแผ่นเฮ็ดทางบันไดลง
แรงแรง กินหินเกียบอ่ะ
ก็ถือว่าฝีมือมันก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องโอเค
ใช้ไพ่ปรวม หินเกียร์กันได้เต้กูเศร้ากันเด้อกูนะ
ตุกเลย
เอาเยิงช่วย
เป็นไงบ้าง
ใส่ไพ่ปรวม ใส่ไพ่ปรวม
น้ำตะวันด่านชายภายในก็ก้อย
ไปเลย ไปก่อน
เอาก้อยได้สว่าน
ฮะ
สว่านเนี่ย
ไอ้สว่านฮะ
เอา
เละสว่านกูหน่อยเปล่า
สว่าน ฮะ เสียบเลย แต่ก็เนี่ยเสียบเบอร์ เสียบไปไหนแง่คือ
เอา นะตะลุเม็ดเนื้อสว่าน
ตะบุ๋ม ตะบุ๋มตะเบียว
บ่
กบแล้วก็ถือว่าเกลี้ยงพี่น้องเลย <coughs> เกลี้ยงดี
ที่แรก มันมาให้ครับ
แล้วทางนั้นนะ
ເອົາລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาอัปเดตเฮือนซานของน้องไก่ทองนะพี่น้อง ซึ่งทางช่างก็ตอนนี้กำลังติดขอบนะพี่น้อง ติดขอบแป้นลมมาแล้วเนาะ หลังจากติดขอบแล้วเพิ่นก็สิได้ทำการกบพื้นอีกเนาะ เพราะว่ากบพื้นน่ะยังบ่ทันได้แล้วเนาะ หลังจากกบแล้วก็เป็นคลิปหน้านะพี่น้อง คลิปหน้าบ่าวพรก็สิทำการจ่ายเงินเพิ่นนะพี่น้อง ก็คือค่าสร้างในครั้งนี้นะ 10 ล้าน 5 แสนกีบนะพี่น้อง ทีแรกเพิ่นว่านะ 10 ล้าน แล้วทีนี้ได้ไฟมาเนาะ ได้ไฟมาแล้วก็เลย บ่าวพรก็เลยบอกให้เพิ่นกบแป้น แล้วเพิ่นขอนำ 500,000 เนาะ ก็คือ 10 ล้าน 5 แสนกีบนะพี่น้อง เพิ่นเบิกไปแล้ว 2 ล้าน 5 แสนเนาะ มีแต่ว่าเพิ่นแล้วว่าคักกะเอาเป็นคลิปหน้าก็สิมาจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นนะพี่น้อง หลังจากจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นแล้ว บ่าวพรก็ต้องรวบรวมเงินอีกทีก่อนนะพี่น้อง ว่าเหลือปานใด ว่าพอได้ใส่ฝาบ่นั่นนี่เนาะ แล้วก็สิได้มาแจ้งในคลิปเลยนะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปสมมุติว่ามีงบเนาะ สำหรับบ้านน้องไก่ทองก็ใส่ไม้เส้น ไม้เส้นนี่ก็ถือว่ามาเป็นบางส่วนแหละ แต่ก็เรื่องฝา แป้นแอ้ม แล้วก็กับวงกบนี่แหละนะพี่น้อง หลักๆ หั้นนะ วงกบก็หลายล้านเติบได้พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นซื้อเฮือนขนาดเนี่ยประมาณ 6 หา 7 ล้านนี่แหละเนาะ ป่องเอี่ยมสี่ ประตูใหญ่เข้าพร้อมบาน ก็ถือว่าประมาณ 5 หา 6 7 นี่แหละ อันเฉพาะงบอันน่ะซื้อวงกบกับประตูเนาะ แล้วก็พวกบานฟงบานพับอีก หลักๆ ก็คือแป้นแอ้มนะพี่น้อง แป้นแอ้มนี่แพงอยู่ เพราะเฮาแอ้มแป้นเนาะ แต่ว่าทางช่างคนนี้เพิ่นก็ว่าถ้าว่ามีงบก็เพิ่นจะขออีกประมาณ 8 ล้าน หยังประมาณนี้ 8 ล้านก็เพิ่นสิเฮ็ดให้แล้วเบิดถึงบันดงบันไดเพิ่นว่าเนาะ แต่บ่าวพรก็ต้องไปรวบรวมเงินอีกก่อน เพราะว่าเงินนี่ก็คือหมุนเวียนอยู่ในแถวนี้แหละเนาะพี่น้อง แล้วก็บางทีก็สิหยุดก่อน เฮ็ดได้ส่ำนี้สิหยุดก่อน แล้วก็สิได้ดำเนินการโตเฮือนโตที่เพิ่นต่อเติมหั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็คือจะใส่ไม้ตรงและไม้แป้น แล้วก็เกาะกระเทิบออกมาอีกตามพ่อกับแม่จุดประสงค์ของเพิ่นหั้นนะพี่น้อง ก็ยังสิได้ดำเนินการให้แล้วตัวนี้ก่อน แล้วก็บางทีก็สิพิจารณาตัวนี้ต่อเนาะ เอาละเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวพรขอตัวไปก่อนเด้อ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ซึ่งคลิปหน้าก็มาพ้อกันเป็นคลิปจ่ายเงินค่าสร้าง แล้วก็อัปเดตเรื่องราวของครอบครัวน้องไก่ทองแหละเนาะ ไปพี่น้อง ไป พรไปก่อน